New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart รถยนต์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน มาพร้อมเทคโนโลยี Smart Hybrid ใหม่ ช่วยเครื่องยนต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เกรเน่พลัส อัลมอนด์ คุกกี้ผสมธัญพืชนานาชนิดสูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาล มี สอง รสชาติ ทั้งแครนเบอรี่ ไวท์ช็อกโกแลตชิพ และคุกกี้แอนด์ครีม ขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาในราคา ยี่สิบ บาท และซื้อครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ เกรเน่ Snack นะครับ นึกถึงอาหารทะเล นึกถึงร้านซี ร้านอาหารทะเลสดใหม่ใจกลางทองหล่อ พลาดไม่ได้กับเมนู Signature Sea Sauce สูตรลับเฉพาะหนึ่งเดียวในประเทศไทย โปรโมชั่นล่าสุด แจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สนใจไปรับประทาน หรือว่าสั่ง Delivery ได้ที่ร้าน ซี ซอยทองหล่อ ยี่สิบเอ็ด หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe การกดไลค์และการรับชมคลิปจนจบนะครับ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับผมและก็ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ แฟนๆ ยูไนเต็ดฟิตร่างกายกันให้พร้อมนะครับ เพราะว่าตีสามเนี่ยทีมจะมีโปรแกรมเตะอีกนัดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับลีดส์ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ความพร้อมจัดให้ตรงนี้เลยครับ เริ่มต้นที่เอริกเทนฮากออกมายอมรับนะครับว่าหลังจากสโมสรมีการพิจารณาแล้วนะครับ มองว่าโอกาสอุทธรณ์ชนะค่อนข้างยากครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ยื่นอุทธรณ์ดีกว่าครับทำให้พี่ใหญ่คาเซมิโร่จะโดนแบน สาม เกมตามเดิม โดย สอง นัดที่พบกับลีดส์นะครับ และไอเกมที่พบกับเลสเตอร์ คาเซมิโร่จะเล่นไม่ได้นะครับ พี่ใหญ่ก็จะไปรอลงเจอกับบาร์เซโลนาที่คัมป์นู คืนพฤหัสที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญคือนอกจากอองโตนี่มาซิยาแล้วก็สกอตแม็กโทมิเนจะยังลงเล่นไม่ได้แล้วนะครับ ทางแอนโทนีเองก็เป็นอีกคนที่มีปัญหาสภาพร่างกาย แล้วก็จะพลาดเกมนัดนี้นะครับ เอริกยอมรับนะครับว่าทีมขาดนักเตะบางคนก็จริง แต่เขาก็จะต้องส่งผู้เล่นเท่าที่มีลงสนามแล้วก็เอาชนะให้ได้ครับ ไม่เกี่ยวกับว่าใครจะได้ลงเล่นนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่สำคัญคือฟอร์มในบ้านครับ การพายูไนเต็ดกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่เนี่ย เกมในบ้านคือปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ ทีมก็ต้องทำผลงานให้ดีในเกมเยือนด้วยเช่นกัน ซึ่งเอริกก็ยอมรับนะครับว่าทีมเนี่ยมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น ในส่วนประเด็นเกี่ยวกับแมนซิตี้ที่โดนตั้งข้อหาในเรื่องของการผิดกฎการเงินเนี่ยนะครับ เอริกไม่ขอออกความเห็นในเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะพูดครับ เพราะว่าเขาคือผู้จัดการทีม ไม่ใช่คนที่ตั้งกฎแล้วก็พิจารณากฎนะครับ และเขาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดครับ ท้ายที่สุดนะครับ เอริกก็โดนถามเรื่องลีดส์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ กับประเด็นที่เจสซี่มาร์ชโดนปลดไป เอริกก็บอกว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น การแยกทางกับมาร์ชอาจจะทำให้ลีดส์ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทีมต้องทำก็คือการเตรียมตัวให้ดีที่สุด ศึกสงครามกุหลาบเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่เสมอครับ และนักเตะทั้งสองทีมต่างก็รู้ดีว่าจะต้องทำยังไงในเกมนัดนี้ครับ กับการไม่มีแอนโทนีแล้วก็คาเซมิโร่นะครับยูไนเต็ดจะต้องจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับแบ็กโฟยังคงเดิมครับลุคชอแบ็กซ้ายแอรวานบิซาก้าแบ็กขวานะครับเซนเตอร์เป็นลิซันโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานกองกลางเบื้องต้นครับคาดว่าน่าจะเป็นมาเซลซาบิเซอร์ยืนคู่เฟร็ดนะครับด้านบนก็น่าจะมีจอร์ดอนซานโชที่อาจจะได้ลงแทนแอนโทนีเล่นร่วมกับบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวอลต์เวคฮอสครับแต่ดูบอลกับแนทก็ไม่ลืมที่จะจัดทีมในแบบที่หลายท่านอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับแม้โอกาสเป็นจริงจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็จัดมาให้เป็นทางเลือกครับในแบบที่ลิซันโดรมาร์ติเนสจะยืนเป็นกลางรับคู่กับซาบิเซอร์ซึ่งก็หมายความว่าชอจะมายืนเป็นเซนเตอร์แทนแล้วก็มาเลเซียเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนริมเส้นขวาที่แอนโทนีหายไปนะครับแฟนๆบางส่วนก็ต้องการให้ฟาคุนโดเปตรีได้รับโอกาสถ้าเป็นแบบนี้จริงก็น่าสนใจนะครับแต่ก็ยอมรับว่าแผนเนี้ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเทนฮากเนี่ยไว้จะให้ลิซันโดรมาร์ติเนสเป็นเซนเตอร์มากกว่าครับส่วนฟาคุนโดเองก็ยังไม่รับโอกาสในการเล่นเป็นตัวจริงมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเนาะ ยูไนเต็ดยังมีการส่งชื่อผู้เล่นลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนักเตะที่ย้ายออกไปทางคริสเตียโนโรนัลโดมาตินดูบราฟกาที่ถูกเรียกตัวกลับนิวคาสเซิลถูกถอนชื่อออกนะครับรวมทั้งนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวออกไปอย่างแอ็กเซลตวนเซเบ้ที่ไปสโต๊กส่วนชุดหลักของเอริกเทนฮากครับนำโดยปาเดฟมาเซลซาบิเซอร์แล้วก็คาซิเมโร่นั้นมีชื่อตามปกติจุดที่น่าสนใจคือแม้ว่าคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็ดอนนี่ฟานเดเบกจะเจ็บยาวนะครับแต่ว่าเทนฮากก็ยังใส่ชื่อของทั้งคู่เช่นเดิมนะครับส่วนบรรดาดาวรุ่งเช่นซิดานอิกบาวคอบบี้ไมนูหรือแม้แต่ตัวเรมเซนที่แฟนๆบางส่วนหรือว่าส่วนมากเนี่ยค่อนข้างจะไม่มั่นใจฟอร์มอย่างแอนโทนีอิลังกาอยู่ใน list B หรือว่านักเตะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีที่ฝึกโดยสโมสรซึ่งส่วนนี้เนี่ยสโมสรไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับยืนยันชัดเจนครับว่าเป้าที่เอริกเทนฮากต้องการในช่วงซัมเมอร์สำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยก็คือแฮร์รี่เคนหรือว่าวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับโดยไม่ว่าจะเลือกใครก็ตามครับก็คงจะต้องจ่ายราวหนึ่งร้อยล้านปอนด์สำหรับดีลนี้นะครับเพราะว่าเทนฮากเองก็ต้องการศูนย์หน้าระดับท็อปเท่านั้นครับเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์สำหรับเคนเองนะครับแม้ว่าสัญญาจะเหลือแค่ปีเดียวครับแต่ว่าดานิเอลเลวีไม่มีการลดราคานะครับเขาต้องการหนึ่งร้อยล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยและถ้าเป็นไปได้เลวีต้องการจะขายเคนออกไปให้กับทีมจากลีกอื่นมากกว่าครับขณะที่ในรายของโอซิมเฮนเนี่ยดักเกอร์บอกว่านี่คือกองหน้าที่ตรงสเปคของเอริกเทนฮากเลยเพราะว่ามีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งรวมถึงการ pressing ที่ทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่าออเรริโอ ดิลอเรนติสประธานนาโปลีก็คงจะไม่ปล่อยไปง่ายๆนะครับและยูไนเต็ดก็จะต้องแย่งตัวกับทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็เชลซีที่สนใจดึงตัวโอซิมเฮนไปร่วมทีมเช่นกันครับทิ้งท้ายที่รายงานจากไมค์คีแกนนะครับผู้สื่อข่าว tier สามจาก Daily Mail ก็รายงานว่ายูไนเต็ดเตรียมได้รับข้อเสนอจากกลุ่มทุนกาตาร์ในเร็วนี้ครับซึ่งดูจากการซาวเสียงของแฟนเพจแฟนช่องแล้วเนี่ยนี่คือกลุ่มทุนที่ชาวยูไนเต็ดบ้านเราต้องการกันมากกว่าสายอเมริกันแหล่งข่าวของคีแกนระบุนะครับว่ากลุ่มทุนของชิคทามิมบินฮามัดอัลธานีซึ่งน่าจะเป็นกลุ่มที่มีเงินทุนมหาศาลในรัฐที่ค้าขายเกี่ยวกับน้ำมันต้องการจะเทคโอเวอร์ยูไนเต็ดในฐานะที่เป็นมงกุฎเพชรของโลกกีฬาฟุตบอลครับ ตามรายงานระบุนะครับว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์กลุ่มนี้จะยื่นข้อเสนอและแจ้งความจำนงเข้ามาภายในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับและพวกเขาก็มั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลและเอาชนะคู่แข่งรายอื่นได้ครับส่วนประเด็นที่กังวลกันว่ามีกลุ่ม คิว เอส ไอ หรือว่า Qatar Sport Investment ที่ตอนนี้เป็นเจ้าของ พี เอส เช อยู่แล้วสนใจจะมาเทคยูไนเต็ดเช่นกันและมันก็ทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเจ้าของเดียวกันก็คือเป็นทั้งเจ้าของ พี เอส เช หรือว่าถ้ามาเทคยูไนเต็ดด้วยเนี่ย คิว เอส ไอ จะทำทีมในยุโรป สอง ทีมเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเองไม่ได้เนี่ยนะครับคีแกนก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าทางกลุ่มทุนของชิคชามิมบินฮามัดอัลธานีเนี่ยเป็นคนละกลุ่มทุนกันกับ คิว เอส ไอ ที่เป็นเจ้าของ พี เอส เช ครับฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเทคโอเวอร์ทีมนะครับเพราะว่าเป็นคนละกลุ่มทุนกันสามารถที่จะนำยูไนเต็ดลงเจอกับทุกทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับและคีแกนยังบอกอีกด้วยนะครับว่าทางอัลธานีเนี่ยพร้อมจะยื่นซื้อหุ้นทั้งหมดนะครับไม่ใช่แค่หุ้นส่วนเดียวแล้วก็อย่างที่คีแกนรายงานไปครับกลุ่มทุนนี้ก็เชื่อว่าจะปิดดีลได้สำเร็จนะครับณตอนนี้ครับยูไนเต็ดมีผู้ที่แสดงความจำนงต้องการซื้อทีมแล้วนั่นก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟครับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษเจ้าของทีมนี้ก็ต้องดูแล้วครับว่าทางอัลธานีจะยื่นข้อเสนอจริงๆเข้ามาเมื่อไหร่กันแน่นะครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับถ้าชอบก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหรือถ้าแฟนช่องแฟนเพจท่านใดอยากแสดงความเห็นก็โพสต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยเหมือนเช่นเดิมนะครับผมรออ่านเหมือนเดิมนะครับสามัคคีคือพลังส่วนความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิเกรเน่ และร้านอาหารทะเล สี่ Bangkok